สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮาได้พา เอฟ ซี นะครับมาตามแนวทางตัวเลขของปู่คูบานะครับ ว่าแนวทางตัวเลขของปู่คูบา ประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับ ว่าปู่คูบาสิฟันไปตัวใดเน้นไปตัวใดนะครับ แนวทางตัวเลขของท่านปู่สิไปทางใดนะครับอ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาอ่าขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มากราบนมัสการหลวงปู่น้ำกันครับ
การนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
อ่าเลขติด
ครับ
เฮาเดินดีคือเก่านะคะเนาะ
เข้ามาหลายกว่าเก่า
เขามาลายก็เก่า
<laughs> มาสามตัว
ค่ะ
ทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งทั้งสอง
มามาติดตัวเก่าบ่ค่ะเลขติด
งวดนี้มาติดตัวเก่าได้
อืม
แน่เลยจักว่าจะเป็นอะไรนี่
อ๋อติดตัวเก่าอีกแล้ว
แม่
เลขวิ่งเขาเขาตัวร่องเนาะล่างสอง
อืม
ฟันฟันเด่นหนึ่งแต่ว่ามาตัวร่องเนาะพี่น้องเพราะว่า
มัน พอครูบาก็ว่าอยู่ว่าศูนย์กับหนึ่งมันมาตัวหนึ่ง
เออ
แต่ว่ามันนั่นมันศูนย์นี่มันมาดูครูบาเลยก็บอกว่าอยากให้เออเลยบ่จับให้
เลยบ่มักติ อืมค่ะ อันนี้เป็นสมุดเก่าเพิ่นนะคะ สมุดเพิ่นย้อนนะคะ แต่เพิ่นเขียนตัวน้อยนะคะเนาะ มาเบิ่งนำกันนะคะเดี๋ยวให้ครูบาเพิ่นเขียนให้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
สูตรมันบ่เข้ามานำสูตรนี่
อื้อฝนตกบัดนี้
ฝนก็สิตกเพราะฝนน้อบัดนี้
ตกก็คือบ่ลมใครอยู่ เลขติดศูนย์หนึ่งสองนะคะ วันที่ผ่านมา มา มาสองตัวเลยเนาะค่ะ เลขติดเนาะ วันที่ผ่านมาก็ได้ศูนย์หนึ่งสอง
อืม อืมหนึ่งมันไปเข้าหลักร้อย
เฮ้ยมา มาหลักหนึ่งไปเข้าหลักร้อย
หนึ่งเข้าหลักร้อยศูนย์กับสองมันมานำกัน
ค่ะศูนย์กับเลขติดศูนย์กับสองมากัน
ครับ
ก็เลยจับให้บ่ได้ แต่ว่างวดนี้มันก็ยังได้ตัวเก่ามันสิเฮ็ดแนวใดนี่
อืม
อืม มันก็อันนี้แหล้วคือว่า
สูตรสูตรหนึ่งกับกับมีติดสองติดหนึ่งอีกบ่มีแค่สาม
แม่น อืม
อ๋อ สูตรนี่ก็อ๋อ เพิ่มสี่มา นอกนั้นชนกันเบิด
ส่วนกันหมดมีมีสองนวล
อืม สี่สองกันเหรอค่ะ
มันจักสิเอาตัวใดนี่แต่ว่า
สี่สองสี่สาม
แต่มันมาโซนกันสามสูตรนี่ครูบาสิจับให้ <coughs> ตัวเป็นเลขวิ่งไปเลย
อ๋อสิจับให้เป็นเลขวิ่งเลย
แม่น
อ๋อสองชุนสองชนกันสามสูตร วิ่งสอง
วิ่งสอง
ตัวเดียวเลยป่ะค่ะ
แม่น
อ๋อสร้างวิ่ง
<coughs> วิ่งตัวสอง
บนล่างเลยแมันบ่ค่ะวิ่ง
มัน <coughs> มันน่ะ คัดไปก็มันสิมาล่างอีกเดี๋ยวนี้สอง
ยานสองมาล่างอีก
อืม
ครับ
แต่มันก็บ่แน่หั้นนะ
ครับ
ค่ะทางที่ดีวิ่งบนล่างเลยนะคะเนาะ
ปกติจับให้คู่ในนี่มันสิแนวใดเนาะนี่สิจับคู่ถูกบ่แต่เลขเฮ็ดหลักสิบครูบาได้ห้าตัวเดียว
หลักสิบได้ห้าตัวเดียว
แม่น
เขียนให้นะคะสิบ
อืม
สิบห้า
เอาไปนั่นนี่โลด
โอ้จับให้เลย
อืม
เอาหาสอง โอ้ยสิมาหวดนี้บ่หวดวันนี้ก็ซื้อหลายแท้
อืมคนซื้อหลายเด้สองห้าห้าสอง
ลอตลอตเตอรี่ว่าสันหาสอง
จักมันสิเป็นแนวใดแต่ว่าสิมาจับใส่กับเลขติดให้เนาะ
ค่ะ
ครับ
อืม
อืม อืม เอาบัด
อืมเอาไปสามคู่นี่แหละ
ให้ซ้ำนี้เลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
วิ่งอันท่านพระอาจารย์วิ่งสองเมตรเดียวเลยบ่ครับ
อืมสองแล้วแล้วเนาะพอมันสามสูตรบ่ได้ชน
ชนกันนี่มีแต่สองครับ
อืม
แม่น
สรุปแล้วก็คือวิ่งบนล่างเลยแม่นบ่ครับ
วิ่งบนล่างไปเลย
ค่ะ
ครับวิ่งบนล่างไปเลย
สอง
เขียนจะแบบ
เอาไปหกคู่ซะก่อน
เอาก็คูณบ่ค่ะเอา
อ่า
นะครับ
ให้
ครับรอตัวเลข
ครูบาเพิ่นเขียนให้อีกก่อนนะคะเนาะ
อืมอืม
อืมมาอีกแล้ว
เนี่ย
เจ็ดศูนย์นี่บ่
นี่ละตัวสิรอดมาพระอาจารย์ผมว่าเดี๋ยว
มาคนตามหลายๆงวดนี่ก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับผมว่ามันสิมาส่วนนี้หรอว่าผมว่า
แต่ว่าตัวจับคู่นะบ่ต้องให้เอาดอกจับคู่ให้เบิ่งซื่อ
ก็ได้ค่ะ
ซุมจับคู่นี่บ่ต้องเอาว่ะ
นี่บ่
เออไปหาใส่ซุมนี่นี่มันเพราะมัน
โอ้ให้ให้ไปหาใส่เลขติดเลย
อืม อ่าหาใส่เลขติดดีกว่ามันถึงมั่นใจ
ค่ะ ค่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะเนาะอ่าครูบาเพิ่นว่านะคะ
อืม
สูตรหนึ่งสูตรสองนี่บ่ต้องเอาก็ได้เนาะพี่น้องเพิ่นเขียนให้เบิ่งคือว่าพี่น้องให้หานะคะ มีเลขเด่นเลขส่วนพี่น้องมีเลขวิ่งที่ว่าของตัวเองนะคะ มั่นใจว่าคักแล้วนะคะ เอามาจับใส่นะคะ เลขติดศูนย์หนึ่งสองเลยนะคะเนาะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้ศูนย์หนึ่งสองคือกันแต่หนึ่งไปหลักร้อยนะคะศูนย์กับสองกอดคอกันมานะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เนาะ
ครับ
เข้าเลขติดนะคะ ค่ะงวดนี้มาเบิ่งอีกนะคะ ว่า
ครับสำหรับสายวิ่งนะครับ
ค่ะ
ท่านปูเพิ่นไปวิ่งไปสองเม็ดเดียวนะครับ อาจสิมาล่างมาบนเลยไปซั่นนะครับ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นมั่นใจว่ามันสิมาล่างพุ่นละหลายกว่าพี่น้อง
สองเม็ดเดียว
เดี๋ยวเขาสิจับได้ก็มีแต่นี่สามกับสี่ สามกับสี่มาจับใส่ตัวนี้กันจะเอาตามสูตรว่า
ครับ
ค่ะก็สิเป็นสามศูนย์จังซี่บ่ค่ะ
แม่น
สามศูนย์สามหนึ่งสามสอง
แม่น
สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง
ครับ
แม่น
อ๋อ ค่ะเพิ่นว่าคันคันเอาตามสูตรนะคะ
เจ้าตามสูตร
ถ้าเอาตามสูตรนี่ก็คือเอา เอาสามกับสี่นะคะ มาจับใส่ศูนย์หนึ่งสองเอาสามกับสามกับสี่มาจับใส่ศูนย์หนึ่งสองนะคะเนาะ
ครับ
แต่ว่าหลักสิบของครูบาก็บ่มีบาดนี้ซุมนี้
เออแห่งแห่งว่าหลักสิบของครูบาบ่บ่มีสองสามสี่
บ่มี มันได้ห้ามัน
อืม หลักสิบได้ห้า
มันได้ห้ากับได้ตัวใดเนาะ
เนาะเพิ่นเอามาให้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่าสมุดสมุดครั้งตัวนี้ <laughs>
โอ้หลักสิบได้ห้าเจ็ดเก้าหลักสิบ
หลักสิบได้ห้าเจ็ดเก้า
แม่น
หลักสิบเขียนก่อน หลักสิบ
หลัก หลักหน่วยที่เฮ็ดออกมานี่มันจะได้ศูนย์หนึ่งห้า
หลักหน่วยศูนย์หนึ่งห้าหลักสิบ สิบก็คือห้าเจ็ดเก้าหน่วยศูนย์หนึ่งห้าหลักหน่วยนี่เป็นบนล่างมันวะค่ะหลักหน่วยหลักสิบนี่
แม่น
หลักหน่วยหลักสิบนี่เป็นบนล่างเด้อค่ะ
คิดว่าเฮ็ดออกมามันได้ตัวนี้อะนะ
อ๋อเอาเอาค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ
ไปผู้ใดมักคู่ใดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะ
ครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับแนวทางตัวเลขของปูคู่บาเฮานะครับ
แต่ว่าคันสิเอา คันสิเอาตรงตัวนี้ก็คือเหลือแต่ศูนย์ศูนย์กับหนึ่งคือเก่า
อืม
อืม
คันเอาตามสูตรนี่
ครับ
อืม
คือว่าห้านี่บ่มีบ่มีในนี่มันบ่ติดนี่
เออ ถ้าถ้าเราเอาหลักหลักสิบมาจับใส่ใส่ศูนย์หนึ่งสองนี่ก็สิก็สิมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะคะ แล้วก็เก้า
แม่น
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง
แม่น
อ๋อ คือเราเอาหลักสิบมาจับใส่ตัวนี้ก็ได้คือกัน
แม่น
อ๋อค่ะ
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับแนวทางตัวเลขนะครับ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ชัดบ่น้อครับ
นี่เด้ ครูบา เฮ็ดคู่ไว้นี่
อ๋อ
จับคู่ไว้บัดนี้ครูบาค่าทิมบัดนี้ แต่ว่าเก้านี่มันมาแล้วครูบาก็เลยตัดทิมนี่ตัวนี้
เพื่อมามาอีกเด้ค่ะ
หือ
เพื่อมาอีกเด้
มันครูบาบ่เฟื่อได้คันมาแล้วครูบาตัดทิมโลด
เอา พี่น้องนี่ค่ะ
ตัดตัดตัวไหนออกตัวนั้น
ผู้ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่น เพิ่นจับคู่ไว้ให้นะคะเนาะมีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าห้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าห้าแล้วเพิ่นว่าเก่ามาแล้วพี่น้องเก่ามาแล้วนะคะ ออกไปแล้วเก้าหกเพิ่นเลยตัดทิ้ง
<laughs>
เพิ่นตัดทิ้งพี่น้องแต่ว่าตัวตัดนี่แหล้วพี่น้องสำคัญนะคะเนาะ
อืม อ้าวพี่น้องเฮา
มีห้าศูนย์ห้าศูนย์ตัด
ครับพิจารณาได้อครับพี่น้องเอฟซี
ค่ะห้าศูนย์
เฮานะครับ อ่าตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ
นะครับท่านพระอาจารย์ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับพี่น้องเฮา
มาสนับสนุนให้เล่นนะคะการพนันเด้อค่ะพี่น้องคะ
ครับ
ถ้าชื่นชอบจังตามนะคะบ่มักปล่อยผ่านเด้อค่ะ
ครับแคปหน้าจอไว้ครับแนวทางตัวเลขเฮา
ถ้า ค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็จังแคปหน้าจอไว้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
บ่มักปล่อยผ่านนะคะ
ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะครูบาเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องนะคะเนาะ
ครับขอบคุณครับ
สาธุค่ะ รู้ว่าเขาเป็นได้แล้ว
ครับพี่น้องเฮาหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากท่านพระอาจารย์ครูบาแล้วนะครับบางไว้ เอฟ ซี คือจะแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะครับเนาะตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับสายวิ่งสายแลนเฮานะครับ พี่น้องครับท่านครูบาเพิ่นวิ่งไปที่ อ่า สองเม็ดเดี่ยวนะครับ พี่น้องเฮาอันหนึ่งเม็ดเดี่ยวนะครับ อ่าสายวิ่งสายแลนนะครับอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเฮา ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องเฮาด้วยครับเด้อพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจทางช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากทางช่องนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องเฮาสุขๆมันๆร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ